เอา มายังไงเนี่ยมายังไงเนี่ยมะนาว มะนาวพี่ถามหน่อย <laughs> หนูไปอยู่ไหนมา เวลามาโอ้หายไปนานเลย ทุกคนที่ค่ายคิดถึงหมดเลยเนี่ยโอ้โห นะ ทุกคนที่ค่าย มากันเมื่อไหร่
มาตั้งแต่3 อาทิตย์ที่แล้วค่ะ
3 อาทิตย์ที่แล้วทำไมไม่เข้ามาพีเค
โควิด10 วันเพิ่งออก
อ๋อ กักตัวครบแล้วใช่ไหม อ๋อนึกว่ายังไม่ครบ
มาเช็คก่อน
นึกว่ายังไม่ครบเผื่อพี่จะไปกักด้วย วันฉลองก็บ่นคิดถึงอยู่นะ มะนาวหายไปไหนไปอยู่บุรีรัมย์อยู่ค่ายอะไรไปซ้อมที่ค่ายอะไรเห็น
เจ้าแม่ไทรทอง
อ๋ออยู่กับอาจารย์ส่งเหรอ อ๋อลูกเจ้าแม่ไทรทอง โอ้โห <laughs> นี่นะน้องมะนาวนะ แล้วนี่หนูไปไหนมาหนูหายไปไหนมา หนูไปเที่ยวไหนมา <laughs> ฮะหนูไปเที่ยวไหนมา
คิดถึงคนโน้น
คิดถึงคนโน้นเหรอ ทุกคนคิดถึงหมดแหละ นะพี่เจ๋งเนาะ คน ครับอ๋อ ถ่ายตอนวิ่งไง <laughs> สวยเนาะ เดี๋ยวก็ นี่นะมะนาวโอ้โหมาแล้วพีเคก็น่าจะ ไม่เหมือนพี่เจ๋งอยู่พี่เจ๋งอยู่มันเป็นไงไม่รู้พี่เจ๋ง <laughs> โอ้นี่นะโอ้นี่ ดู เปี้ยเลย นี่นะครับ ฝากติดตามนะครับน้องมะนาวนะครับ นี่ ฟิตมากนะพี่เจ๋งฟิตไหม
น่าเกลียดสกปรก
<laughs> ครับนี่น้องมะนาวนะครับ อาจารย์คิดถึงไหมครับอาจารย์
คิดถึงครับคิดถึง
คิดถึงเนาะ
ลูกสาวคิดถึงอยู่แล้ว
ลูกสาวคิดถึงแล้วใครใครใครก็คิดถึงเนาะอาจารย์เนาะ
สวยอ่ะ
ครับคนสวย
ทำไมตอนเจ๋งหายไปไม่มีใครคิดถึงเลย
อะไรนะครับ
ตอนเจ๋งหายไปไม่เห็นมีใครทักเลย
โอ้โห ก็คิดถึงอยู่ใช่ไหมครับอาจารย์คิดถึงอยู่อาจารย์เห็นด้วยว่าคิดถึง พี่เจ๋งหายไปใครๆก็คิดถึงเหมือนกัน